ไปดูกันกับบรรยากาศน่ารักน่ารักครับคุณผู้ชมคือเราก็คุ้นเคยกันสังคมไทยนะครับก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยกันระหว่างบรรดาเด็กนักเรียนชั้นต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่อนุบาลเชียงใหม่ครับมีการจัดกิจกรรมวันรับบัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพนี้ประทับใจคนที่สัญจรไปมานะครับบริเวณลานกิจกรรมภายในโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ครับถามว่าจัดเพื่ออะไรก็เป็นการกระตุ้นความสามัคคีระหว่างนักเรียนใหม่นักเรียนเก่ารวมถึงสร้างความประทับใจนะครับระหว่างพี่น้องร่วมสถาบันและไม่ใช่แค่นั้นมีการรับขวัญครูใหม่ด้วยนะครับลองมาดูไฮไลท์ในงานครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นอยู่จริงๆไล่กันตั้งแต่เด็กป หนึ่ง จนถึงเด็กป หก เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นป สอง ก็จะมีกิจกรรมลอดซุ้มรักจากใจพี่ให้น้องๆป หนึ่ง กิจกรรมมาลัยรักจากใจพี่ของเด็กชั้นป สาม รวมถึงเด็กๆที่โตขึ้นไปก็จะมีกิจกรรมมารับขวัญน้องๆนะครับอย่างพี่ป
ครับ
หก ก็เป็นตัวอย่างครับนำน้องใหม่ไปส่งกลับห้องเรียนด้วย คุณไพบูลย์พุทธวงศ์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ก็บอกครับบอกว่ากิจกรรมนี้นอกจากจะต้อนรับเด็กๆอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่คือบรรดาครูใหม่ๆแล้วครับเอาครูใหม่ๆที่เพิ่งมาถึงโรงเรียนอยากจะให้คุ้นเคยกับเด็กๆก็ให้เด็กๆทำตัวเป็นแถวครับแล้วก็ให้ครูใหม่เดินลอดซุ้มมาแล้วก็มีนักเรียนใหม่นะครับที่จะแบ่งปันขนมกันปลายแถวก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเรียนกันแต่ละห้องก็ถือว่าเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะน้องๆบอกชอบเหลือเกินกิจกรรมแบบนี้
ครับก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
กับเด็กๆในโรงเรียนด้วยนะครับทั้งนักเรียนใหม่นะครับที่เพิ่งจะเข้าเรียนนะครับรวมถึงคุณครูด้วยแล้วก็กับบรรดาพี่ๆที่เป็นรุ่นพี่นะครับบรรยากาศถือว่าน่ารักมากๆอันนี้ที่อนุบาลเชียงใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่เห็นมีไฮไฟฟ์นะคะ อมเห็นแล้วก็ต้องอมยิ้มตามไปด้วยเหมือนกัน
เด็กๆนี่สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ